ตับหย่อนมัน อืมนี่พี่น้องเอ้ยตุยเข้าไป คักขนาดเลย อืม ตอนเสือไหม โอ้เจียวข้าวเหนียวตุยๆดีขนาด อืม ผมจะย่างดอกอืม ไข่หลัง อืมเอาสมิก่อน อือ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channel นะพี่น้อง โอ้พี่น้องแมงวันพี่น้องเลยครับวันนี้นะครับเอาเมนูฝากพี่ตาน้องเลยพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นขอมานะครับ นี่พี่น้องตัวนี้มีแต่ของเสียบเลยพี่น้องเนี่ย ตัวนี้เป็นไข่หลังนะครับนี่ไข่หลัง ตัวนี้เป็นตับหย่อนนะพี่น้องเด้อนี่โอ้ยพี่น้องเลยนี่นี่ งามขนาดแล้วก็ที่เด็ดให้ไหลเขานี่ครับนี่ เนื้อเสือฮ้องไห้เด้อพี่น้องเด้อนี่โอ้ยงามขนาดพี่น้องเลย แล้วก็มีสามสิบกีบนะครับเนาะเนื้อดีๆอย่างที่พี่น้องผมว่าผมได้มาแต่ใส่ <laughs> มาจากเคียงเนื้อบ้านขอนแก่นนะครับเนาะนี่ผมมีถิ่มเบอร์โทรไปซีเนี่ยพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ่อออกจาก ร้อยเอ็ดประมาณสามกิโลพี่น้องสองกิโลกว่าเนี่ยแหละพี่น้อง ออกไปทางวาปีนะพี่น้องบายพาสร้อยเอ็ดวาปี เขาไปสั่งซื้อภายในพี่น้องผมถิ่มเบอร์โทรให้ได้พี่น้องเด้อเนื้องามซุมือพี่น้อง มาวันนี้ผมขออนุญาตซอยเนื้อก่อนนะพี่น้องเด้อ ขออนุญาตซอยเนื้อก่อนนะพี่น้องเด้อจะข้าวได้พี่น้องเด้อขอซอยเนื้อแป๊บหนึ่ง เอานะครับพี่น้องเรียบร้อยได้พี่น้องเด้อวันนี้ซอยเนื้อเรียบร้อยเนื้อเสืองามเลยนะครับเนาะ นี่พี่น้องเสือตัวนี้เป็นตับนะครับตัวนี้ตับตัวนี้เป็นไข่หลังนะพี่น้องเด้อ นี่สามสิบกีบพี่น้องมา ขอขอบคุณนะครับเขียงเนื้อคุณแม่กวางคุณพ่อกำนันนะพี่น้องเด้อ เขียงเนื้อบ้านขอนแก่นนะครับเนาะมีการมีงานสนใจติดต่อคนไหนพี่น้องผมถิ่มเบอร์โทรให้พี่น้องแล้วเนาะ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาเลยครับคุณแม่เพิ่นใจดี เมื่อเช้าเพิ่นจัดมาให้งามเลยพี่น้องโอ้ผมมาครั้งมื้อนี้ มามามาพี่น้องมาแซ่บๆกันนะครับเด้อมื้อนี้ ก่อนที่แซ่บก็ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลานะ จัดเต็มพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เอา ทำเขาตุยก่อนตุยแก้วก่อนแก้วนี่ เสียดายมื้อเช้าเพียไปไหนมาหลายผมต้ม อืม แซ่บพวกเรา ผมตายอยู่ในย่างดอกพี่น้องเอ้ย ผมอยู่ในย่างดอกอืม ไข่หลัง อืมเอาสมิก่อน อือ อืม อืม อืมน่าแตกเลยพี่น้อง อืม เนื้องามแห้ง สาวยโสว่าอยากอยากกินลาบงัวพะนะ <laughs> อืม อืม ลืมบอกพี่น้อง ผักมีบักแข้งมีบักตูม ต้นหอมสะระแหน่บักแตง บักทั่ว ผักชีกิน มาเป็นสวนพี่น้องเนี่ย <laughs> ลืมบอกพี่น้องโอ้ย ข้าจะเสียปวด อืม อืม ตอนแปดคนแปด อืม ฝนตกเมื่อคืน ตอนนี้คืมเลยพี่น้องคืมแห้ง เพราะว่าฝนหมดเหลือท่านหมดเดียว <laughs> ตกห้ามบุญของไฟวะ อืม ลูกน้องก็นั่งถาม โอ้มึงตับตอนนี้เดี๋ยว ตับย้อนมึง อืมนี่พี่น้องเอ้ยตุยเข้าไป คักขนาดเลย อืม หวาน ตอนเสือไหม โอ้เกี่ยวกับเหนียวตุยๆดีขนาด <laughs> อืม อืม ฟังเสียง <laughs> อื่นเลยพี่น้องเอ้ยบ่แหลกหรอก <laughs> อืม มาแข่งกับกรอบครับ กรอบครับกรอบเนี่ย แซ่บๆพี่น้องเลย อืม อืม นี่พี่น้องเพิ่นขอไข่หลังมา อืม อืมอืม อืม จัดให้เลยพี่น้องเด้อ อืม อืม โอ้เจียวขมแห้ง อืมตอนตับ เอาเปียกคุณเปียกเต็มปากกันยากัน <laughs> อืม โอ้หวานแห้ง บรรยากาศครึ้มเลยพี่น้องเอ้ย พันตับกันนะ สามสิบจีบ อืม ยามใดก็แซ่บแม่นั่น <laughs> ผักหลายแห้งพี่น้องเลย จัดเต็มเลยนะครับเลย จัดผักเต็ม ตอนนะ งามดีพี่น้อง อืม อืมยำด่วนได้ไหม <laughs> ยำทั้งมัน โอ้ กามหยวกเลยตอนนั้นครับ อืม อืม ปลาตวนมา เอา สำหรับคำนี้ก็เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน ทางไกลทางไกล ในประเทศต่างประเทศเอา ส่งตับหวานๆไปให้พี่น้องสายเนื้อ สู่ขู่สู่คนนะพี่น้องเด้อ อืม หวานครับ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่เลย ขออนุญาตหั่นเลยพี่น้องเด้อ มาหั่นกามโยกเลย <laughs> เสือแท้มันหย่ำมันสิฟังเสียงกึดๆได้พี่น้อง อืม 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 โอ้ปวดกรามหน่อย อืม ฝนก็สิตกห่ำ <laughs> เอานะครับพี่น้องก็ อิ่มแล้วเนาะครับก็ เอาเมนู บ้านๆนะครับเมนูอีสานบ้านเฮา เมนูไปแต่ตอนรับแขกไปไทยมาเป็นเมนูยอดฮิตของ เอ่อคนภาคอีสานเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ก่อนอื่นก็กราบขอโทษ ขออภัยพี่น้องผู้เพิ่นบ่กินดิบนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ การสำหรับผู้ใดกินดิบก็ก็เข้ามารับชมเลยก็ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้จ่าชาติทุ่งกุลานะครับพอได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้พี่น้องร่ำร่ำรวยมีความสุข สิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการนะพี่น้องเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนแบนมือให้ได้แก้วแหวนมณีโชคบ่เพิ่นว่า เอา สำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไว้เท่านี้ครับเอาเมนู ซอยจุเสือไข่หลัง ตับมาฝากพี่ต่อน้องนะพี่น้องเนาะ สำหรับวันนี้สิจากลาพี่น้องไว้เท่านี้สวัสดีครับ